จ้างเป็นบุคคลเหรอ ไม่ใช่บริษัท
อำเภอเป็นคนสร้างตัวนี้แน่นอน 100% มีการปักป้ายเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ครับ แต่ป้ายอำเภอหาย
หายไปไหนครับ
เอ้างั้นก็แจ้งความเลยพี่
เอาปูนมาเทนานแล้วไอ้นี่ไม่เท่าไหร่แต่ที่ส่งให้ท่านเลขาวัตชดูเนี่ยคือกำลังเทปูนสดๆเดี๋ยวนี้ก่อนหน้าเราจะมาเนี่ย
อันนี้อีกหนึ่งฝ่ายใช่ไหม
ยัง เทมาเช้า
เดี๋ยวลองเหยียบดูหน่อยฮะนิดนึงฮะ
บอกวันด้วย10 เมษายน
อันนี้ฮะ ยังไม่แห้งเลยครับอ๋อวันที่ยังไม่แห้งเลยฮะ
10 เมษายน
10
ชาวบ้านบอกว่า เจ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยอำเภอหนองไผ่เนี่ยเอาเสาไฟฟ้าที่เป็นวัสดุครุภัณฑ์ทางราชการเนี่ยมาขายให้กับผู้รับเหมา ทราบว่ามีการใช้รถราชการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะจริงหรือเท็จอย่างไรต้องไปตรวจสอบดูนะครับ
คุณมงคลกิจครับในการเดินทางมาวันนี้ตรวจงบประมาณ5
ครับ
ล้านนะครับตอนนี้ได้ผลสรุปยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้เบื้องต้นก็เราก็สุ่มตรวจมาที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะซึ่งอำเภอหนองไผ่เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ13ตำบลด้วยกันมีงบประมาณทั้งหมด60กว่าล้าน เฉลี่ยแล้วแต่ละตำบลก็ได้ประมาณตำบลละประมาณเกือบ5ล้านนะฮะเกือบ5ล้านโดยภาพรวมเนี่ยของงบทั้งประเทศเนี่ยกระจายไปยังทั้งหมด 7,225 ตำบลด้วยกันงบประมาณ 36,125 ล้านเป็นงบประมาณของปี59ซึ่งรัฐบาลคสช.เนี่ยชุดปัจจุบันเป็นคนจัดสรรงบประมาณผ่านกระทรวงมหาดไทยผ่าน กรมการปกครองมายังผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วให้นายอำเภอเนี่ยเป็นคนควบคุมแล้วก็นายอำเภอเนี่ยก็ให้แต่ละตำบลเนี่ยประชาคมมาว่าชาวบ้านต้องการอะไร แล้วก็โดยเฉลี่ยแล้ววันนี้ตั้งแต่เราไปที่อำเภอหนองไผ่ ไปคุยกับท่านปลัดจังหวัดซึ่งท่านนายอำเภอเนี่ยเป็นคนมอบหมายมาให้เราก็สุ่มตรวจ เราก็ตรวจเบื้องต้นไปที่อบต.น่าจะเป็นอบต.หนองไผ่ อบต.หนองไผ่ก่อนในบริเวณอบต.หนองไผ่ที่ได้รับจัดสรรงบประมาณเนี่ย เท่าที่เราตรวจสอบดูเนี่ย มีอยู่ประมาณถ้าเป็นหนองไผ่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องฝายถูกไหมฮะฝายเนี่ยกั้นน้ำที่มีปัญหา ตรงที่ว่าเกิดข้อขัดแย้งกันระหว่างงบของอำเภอ หนองไผ่กับอบต.ท่าแดงเนี่ยตกลงว่าใครทำกันแน่ ซึ่งณปัจจุบันก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่า ป้ายในการจัดสรรงบประมาณของอบต.ปี 59เนี่ยอบต.ท่าแดงเนี่ยก็ประมาณ 474,000 นะฮะ 4,000 แต่ในส่วนของอำเภอเนี่ยที่ตำบลละ 5 ล้านเนี่ยตำบลละไม่เกิน5 ล้านเนี่ยในส่วนเนี้ยประมาณ 400,000 กับ 77,500 ซึ่งต่างกันประมาณ 3,000 กว่าบาทด้วยกันเนี่ย ยังไม่สรุปว่าระยะทางในการทำฝายกั้นน้ำ เวลาน้ำหลากขึ้นมาเนี่ยตกลงใครเป็นคนทำในระยะทางทั้งหมดประมาณสัก60 กว่าเมตร บ้างก็อธิบายว่าในส่วนของอบตเนี่ยทำไปแล้ว38 เมตร ในส่วนของอำเภอเนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดว่าทำ25 เมตรหรือเปล่าอย่างไร และทั้งสองส่วนราชการก็ยังไม่ได้ให้เอกสารกับทางสำนักงานพตช.ซึ่ง ในระยะเวลาต่อไปเราก็คงต้องทำหนังสือถามเพื่อความแน่ชัดว่าตกลงเนี่ยมันเป็นการจัดงบประมาณที่ซ้ำซ้อนกันหรือไม่อย่างไร ซึ่งถ้าอำเภอบอกว่าอำเภอเป็นคนจัดสรรงบประมาณมา ป้ายในการบอกเลขที่โครงการก็ไม่บอก เอกสารทางราชการก็ไม่สามารถชี้แจงได้ ซึ่งเป็นข้อขัดแย้งในกระบวนการในการดำเนินงานจัดซื้อจัดจ้าง เพราะว่าอาจ จะมีการทุจริตในการจัดงบประมาณที่ซ้ำซ้อนกันนะฮะในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอบต.ท่าแดงไออบต.หนองไผ่อบต.หนองไผ่อีกส่วนหนึ่งคือสิ่งที่น่าสังเกตของอบต.ท่าแดงอบต.ท่าแดงเนี่ยมีจัดทั้งหมด15โครงการด้วยกัน15โครงการโครงการละ 321,000 15โครงการเป็นถนนคสลทั้งหมด ซึ่งเราไปตรวจอยู่ที่ประมาณหมู่9นะ หมู่9เนี่ยเส้นทางนี้กำหนดไว้ว่า ถนนคสลมีความกว้าง ยาวและหนา มีความยาวอยู่ประมาณ108เมตร แต่เราไปตรวจสอบสถานที่จริงแล้ว ตรวจสอบวัดได้แค่60เมตร ปริมาณเนื้องานหายไป 45% ด้วยกัน ซึ่ง อาจจะมีการทุจริตได้ เราก็ตรวจสอบเดินซ้ายเดินขวาดูระยะทางกว้างหนา แล้วก็ลึกว่าลึกเท่าไหร่ แล้วก็บริเวณขอบถนนคสลเนี่ยมีความกว้าง50เซนเต็มตามแบบ TOR หรือไม่ แต่ที่แน่ๆแล้วเนี่ยงานหายไปประมาณ48เมตรด้วยกัน48เมตรด้วยกัน แล้วก็สิ่งที่น่าสังเกตคือถนน15เส้นนี้ เวลาเราวัดปริมาณหรือเขาเรียกว่าปริมาตรงานเป็นลูกบาศก์เมตรเนี่ย ทุกเส้นจะราคาใกล้เคียงกันหมดแต่ระยะปริมาตรลูกบาศก์เมตรเนี่ยบางทีก็ประมาณ198ลูกบาศก์เมตรบ้าง98ลูกบาศก์เมตรบ้าง150ลูกบาศก์เมตรบ้างแต่ราคาเท่ากันหมดทั้งทุกเส้น15เส้นด้วยกัน ตอนนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าเรากำลังเช็คว่าไอ้15เส้นเนี้ยการตกลงราคาไม่เกิน 500,000 บาทเนี่ยมันได้บริษัทเดียวกันไหมซึ่งเรากำลังทำเรื่องไปยังอำเภอหนองไผ่ว่าไอ้15เส้นของอบตเนี่ยท่าแดงเนี่ยบริษัทเจ้าเดียวกันไหม เพราะว่ามันเคยมีข้อวินิจฉัยของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ที่ตรวจสอบการทุจริตอาจจะทุจริตที่อบจ.นครราชสีมาว่าการมีการแบ่งซื้อแบ่งจ้างหรือไม่อย่างไรเนี่ยทั้งหมดประมาณสัก490โครงการด้วยกันซึ่งก็ไม่เกิน 500,000 เหมือนกันแล้วก็เป็นโครงการประเภทเดียวกันหมดแล้วเคยมีการวินิจฉัยว่าไม่ว่าการจัดสรรงบประมาณในเขตอำเภอหรือในเขตจังหวัดถ้าเป็นงบประมาณประเภทเดียวกันให้รวมงบประมาณและจัดซื้อจัดจ้างทีเดียวกันจะเป็นการประหยัดงบประมาณถ้ามีการแข่งขันราคากันแต่ถ้าเป็นการตกลงราคาแบบนี้แล้วบริษัทเจ้าเดียวกันทั้งหมดก็อาจจะเข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐหรือเรียกว่าพรบหัว แล้วก็หลังจากนั้น เราก็เดินทางมาที่ เทศบาลตำบลบ่อไทย แล้วก็มีท่าน ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาร้องเรียนมีอยู่ประมาณ3ประเด็นด้วย 3-4 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นที่1คืองบที่เทศบาลตำบลบ่อไทยอนุมัติมาสร้าง ประปาหมู่บ้านเนี่ยปรากฏว่าใช้งานไม่ได้ งบประมาณ 212,000 จัดซื้อจัดจ้างกันอยู่ที่ 178,000 แล้วก็ไม่สามารถใช้การได้ไม่มีมอเตอร์ไม่มีสายไฟสุดท้ายแล้วชาวบ้านก็ไม่ได้ใช้น้ำ ขอได้ท้วงติงไปยังเทศบาลตำบลบ่อไทยเนี่ยอันนี้เป็นงบไม่ใช่งบ5ล้านนะเป็นงบรายได้ของท้องถิ่นเอง รายได้ของท้องถิ่นเทศบาลตำบลบ่อไทยซึ่งสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย5ปีแล้วเนี่ยชาวบ้านก็ยังใช้น้ำไม่ได้จนชาวบ้านเรี่ยรายเงินแล้วก็มาสร้าง บ่อใช้น้ำเองหรือเรียกว่าแทงน้ำใช้น้ำชั่วคราวเอง ก็อีกส่วนหนึ่งก็คืองบประมาณ 440,000 บาทเป็นการสร้างบ่อเก็บน้ำเอาไว้ใช้ การเกษตรหรือเอาไว้ใช้เขาเรียกว่าเอาไว้ใช้ชำระล้างร่างกายหรือ อุปโภคบริโภค ความลึกเดิมทีเนี่ยต้องประมาณ3เมตรแต่ปรากฏว่าชาวบ้านร้องเรียนว่าความลึกจริงๆในการดำเนินการเนี่ยลึกไปแค่เมตรเดียวหายไปประมาณ2เมตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการทุจริต เกิดขึ้นได้เพราะว่าเนื้องานปริมาณเนื้องานเนี่ยหายไป 67% ด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของสตง.ที่เกี่ยวข้องหรือปปท.ที่เกี่ยวข้องดูแลที่จังหวัด เพชรบูรณ์หรือปปช.ภาค 9เนี่ยที่เป็นคนดูแลก็ควรที่จะเข้ามาตรวจสอบมาดูแลท้วงติงให้เทศบาล ดำเนินการไปยังบริษัทผู้รับจ้างซึ่งต้องไปเช็คดูว่าหมดระยะเวลาประกันหรือยังให้มาแก้ไขให้สามารถดำเนินการได้เหมือนเดิม อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องที่สุดท้ายก็คือการสร้างถนนคอนกรีต เดิมทีตามพรบเหลือจ่ายเนี่ยตามเทศบัญญัติหรือเทศบัญญัติของอบต.บ่อไทยเนี่ย เดิมทีเนี่ย งบเหลือจ่ายเนี่ยจะต้องทำถนนเนี่ย ไปเข้าสายเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับผู้บริหารของเทศบาลแต่ปรากฏว่าเมื่อสร้างจริงแล้วเนี่ยมีการตัดถนนคอนกรีตเข้าไปที่บริเวณรอบบ้านของผู้บริหารเทศบาลตำบลบ่อไทยจริงเท็จอย่างไรเนี่ยต้องไปตรวจสอบ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราสุ่มตรวจประมาณสัก 4-5 ที่ด้วยกันแล้วยังมีอีกที่หนึ่งที่เป็นข้อที่น่าสังเกตคือ
เขื่อน
ที่อบต.ท่าแดงตรงเขื่อนกั้นน้ำฝายกั้นน้ำเนี่ย ที่อบต.ท่าแดงมีการเบิกจ่ายเงินไปประมาณ 400,000 กว่าบาทด้วยกันแต่ปรากฏว่าชาวบ้านบอกนะว่าก่อนที่มีการส่งมอบงานเนี่ยมันพังแล้ว เพราะเท่าที่เราตรวจสอบดูเนี่ยบริเวณด้านล่างเป็นโพรงแล้วปูนเนี่ยหนาแค่ประมาณ3เซนไม่ใช่15เซน ไม่ใช่15เซนตลอดแนว แล้วก็เอาง่ายๆเนี่ยก่อนเรามาตรวจ1วันเมื่อวานเขาเพิ่งซ่อม เมื่อวานเขาเพิ่งเป่าเมื่อวานเพิ่งซ่อมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้วว่าเราจะเดินลงพื้นที่ทั้งหมด6ตำบลด้วยกัน ก็ เรื่องนี้จะมีการทุจริตหรือไม่ทุจริตต้องไปตรวจสอบดูแต่ที่แน่ๆเนี่ย ถ้าเป็นบริษัทอื่นๆเท่าที่สอบถามดูเขาจะต้องทุบแล้วสร้างใหม่ทั้งหมดเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนในอบต.ท่าแดงที่เป็นเกษตรกรอยู่ในบริเวณนั้น แล้วก็ยังได้รับเรื่องร้องเรียนในส่วนของ อาจจะเป็นการหัวประมูลนะฮะว่ามีผู้รับจ้างรายหนึ่งเขาร้องเรียนกับเราว่า เขาร่วมมือกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการสร้างฝาย
ลักษณะเดียวกัน
ลักษณะเดียวกันแล้วซึ่งดูแล้วแข็งแรงมาก แล้วก็ฝายเนี่ยแต่ละข้างเนี่ยสูงกันประมาณ3เมตรด้วยกัน3เมตรก็สามารถป้องกันฝายน้ำล้นได้พอสมควรแล้วก็แข็งแรง เป็นโครงการพระราชดำริแต่ปรากฏว่าใช้มาแล้วเกือบปียังเบิกเงินไม่ได้ ก็ต้องฝากไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ไปยังนายอำเภอหนองไผ่ ที่กำกับดูแลอบต.ท่าแดงว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยมีการประพฤติมิชอบกันหรือไม่อย่างไรก็ต้องฝากไปด้วยแต่ถ้าโดยภาพรวมทั้งประเทศแล้วเนี่ย สมมุติถ้าเราเป็นสถิติเราสุ่มตรวจทั้งหมด6จุด7จุดด้วยกันเนี่ยปรากฏว่ามันมีปัญหาทุกจุดด้วยกันเนี่ยเราจะบอกว่าโครงการทั้งหมด 36,125 ล้านเนี่ยมีปัญหาก็คงไม่ใช่ก็อาจจะเป็นการไม่ให้ความยุติธรรมกับกระทรวงมหาดไทย ทางเราเองก็จะสรุปข้อชี้แจงเบื้องต้นที่เราตรวจสอบได้ในวันนี้ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยมันมีข้อสงสัยแล้วก็ ไม่มีเขาเรียกว่าผู้ใหญ่ ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไม่กำกับติดตามดูแลของแต่ละอำเภอของแต่ละจังหวัดทำให้งบประมาณดังกล่าวอาจจะรั่วไหล แล้วเนื้องานจริงๆของงบ 36,125 ล้านเนี่ยอาจจะมีเนื้องานแค่ 8,000 ล้านก็เป็นได้ ต้องไปตรวจสอบว่ามันจริงเท็จอย่างไรที่ผมพูดไป ก็ฝากไปยังท่านอนุพงษ์เผ่าจินดา ฝากไปยังท่านกฤษดาบุญราชปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหมด 76 จังหวัดด้วยกันไม่รวมกรุงเทพมหานครรวมทั้งในอำเภอประมาณ 900 กว่าอำเภอให้ไปตรวจสอบท้องถิ่นของตนเองในตำบลละ 5 ล้านว่า 36,000 ล้านเนี่ยได้ประโยชน์กับประชาชนจริงหรือไม่อย่างไร ทางภายในสัปดาห์หน้าเราจะสรุปข้อต่างๆเสนอกับกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้ไปปรับปรุงแก้ไขในปัจจุบันจนถึงอนาคตอะไรถูก ก็ปรับปรุงแก้ไขไปให้ดีขึ้นอะไรผิดต้องดำเนินคดีอย่าให้เป็นเยี่ยงอย่าง ถ้าใครทุจริตก็ดำเนินคดีการใช้มาตรา 44สามารถใช้ได้ถ้าผิดจริงแต่ถ้าเป็นเรื่องรถกระบะต้องทบทวนปรับปรุงแก้ไขฝากแค่นี้ก่อนครับ
ฮะ
คนจนๆประชาชนรากหญ้าจะได้ เราก็มีส่วนเสนอความคิดอะไรต่างๆเนาะ
มาพวกเราดีใจไหม
ดีใจ
มาแป๊บเดียวซ่อมให้เลย
เรื่องเสาไฟฟ้าครับ
เสาไฟฟ้าอ๋อฝากไปยัง
ลืม
ท่านถวิลเปลี่ยนศรีนะฮะก็เป็นที่ปรึกษาของพตช.เรานี่เองท่านประธานกรรมการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อว่าการ ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาบอกชาวบ้านร้องเรียนมาว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงในระดับอำเภอ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยของอำเภอหนองไผ่เนี่ยเอาเสาไฟฟ้าเนี่ยที่เป็นคุรุภัณฑ์ทางราชการเนี่ย ลักมาขายลักหรือไม่ลักต้องไปตรวจสอบดูว่าจริงเท็จอย่างไร แล้วก็มาทำเขื่อนผนังกั้นคลองเพื่อแล้วก็หลังจากนั้นก็ปูคอนกรีตทับเสาไฟฟ้า เรื่องนี้ต้องไปตรวจสอบเพราะงบประมาณในการดำเนินการอยู่ประมาณไม่เกิน 200,000 บาทแต่มันมีปัญหาเราต้องไปดูว่าพนักงานสังกัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยที่อำเภอหนองไผ่มีปัญหาในการลักขโมยทรัพย์สินทางราชการมาขายเอกชนหรือไม่อย่างไรต้องฝากพี่ถวิลเปลี่ยนศรี นะฮะว่าจะใช้ความรู้ความสามารถในการเป็นอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยในการปราบทุจริตในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้หรือไม่อย่างไรก็ฝากพี่ถวิลด้วยละกันนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้ครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่อยู่ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่งทีมงานของคทช.ก็ได้ลงพื้นที่เพื่อจะตรวจสอบในโครงการ อาจจะมีการทุจริตในงบประมาณอบต. 5 ล้านซึ่งทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงก็ลงเกาะติดสถานการณ์พื้นที่หากผู้ใดครับพบการกระทำความผิดหรือส่อแววในการกระทำความผิดหรืออาจจะกระทำความผิดก็สามารถติดต่อได้ที่ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงและก็คทช.ได้ครับ
โรงเรียนไม่จำเป็นต้องเรียกคืนหนังสือเรียนกับเด็กถ้าเรียกคืนหนังสือแปลว่าไปเรียกทรัพย์สินของเขาคืนมามันผิดกฎหมาย แล้วก็อยากสมมุติถ้านักเรียนเนี่ยคนไหนเนี่ยไม่กล้าร้องเรียนผ่านผู้อำนวยการโรงเรียนไม่กล้าร้องเรียนผ่านผู้ปกครองให้ร้องเรียนผ่านมาทางไลน์พี่ได้เลย aj.tie007 มี2ประเด็นนะฮะประเด็นคือเดิมทีแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยปกติตั้งแต่ปี52ถึงประมาณปี60เนี่ย ตั้งงบประมาณเรียนฟรี15ปีอย่างมีคุณภาพตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมเนี่ย เดิมทีแค่การศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วมาเพิ่มเติมในสมัยรัฐบาลคสช.ตั้งแต่ปี57เนี่ย เป็นถึง15ปีก็ถึงม.6 แล้วก็มีรวมค่าหนังสือด้วยแล้วค่าหนังสือเนี่ยมันสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ50ที่ให้เรียนฟรีคือเด็กไม่ต้องลงทุนการศึกษาจนถึงม.6 นะแล้วปรากฏว่าเมื่อปี ที่แล้วกลางปีทางรัฐมนตรีมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องยืมเรียนเพื่อต้องการประหยัดงบประมาณไปทำอย่างอื่น แต่ปรากฏว่ามันมีผลกระทบอย่างมหาศาล เมื่อมีผลกระทบเสร็จปุ๊บตอนนี้ทางเราก็มายื่นหนังสือ ทางรัฐบาลเบื้องต้นเนี่ยให้ทดสอบยืมเรียนก่อนคือไม่ยืมเรียนจริงทดสอบก่อน2ปีถึงปี62แต่ปรากฏว่าทำแล้วมีผลกระทบเรามองว่าเด็กนักเรียนเนี่ยเกิดความยุ่งยากโรงเรียนเกิดภาระในการต้องดูแลหนังสือต้องห่อปก แล้วก็หนังสือเก่าก็จะมีมลพิษ เป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพของนักเรียน ก็เลยยกเลิกพอยกเลิกเสร็จประเด็นปัญหาคือเมื่อยกเลิกเสร็จปุ๊บรัฐบาลจัดสรรงบประมาณเท่าเดิมคือ 8,600 ล้าน คำว่า 8,600 ล้านเนี่ยตั้งแต่อนุบาล 1 อนุบาล 2 ป.1 ถึงม.6 ม.6 นะถ้าเป็นป.1 ก็จะได้ค่าหนังสือเรียน8กลุ่มสาระ652 บาทถ้าเป็นม.4 ก็จะได้ประมาณ 1,300 บาท คำว่าหนังสือเรียนฟรีหมายความว่า รัฐบาลเนี่ยมอบให้โรงเรียนโรงเรียนไปจัดซื้อหนังสือให้ครบกับนักเรียนทุกคนแต่ต้องครบ8กลุ่มสาระ8กลุ่มสาระนั่นหมายความว่าจะต้องมีหนังสือที่เป็นแบบเรียนกับหนังสือที่เป็นแบบฝึกหัดรวมแล้วไม่น้อยกว่า11เล่มต่อปีการศึกษานะฮะต่อปีการศึกษานะครับแต่ประเด็นที่เรามาร้องเรียนณวันนี้คือณปัจจุบันเนี่ย ร้านค้าขายหนังสือก็จะมีอยู่ทั่วประเทศใช่ไหม เขาเรียกว่าผู้ผลิตหรือเรียกผู้เขียนหนังสือที่ต้องได้รับการอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการอีกส่วนหนึ่งผู้เขียนอีกส่วนหนึ่งคือมาจากสสวทหรือเรียกว่าสำนักงาน ส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือเรียกว่าสสวทก็เป็นผู้เขียนวิชาวิทยาศาสตร์เป็นผู้เขียนวิชาคณิตศาสตร์แล้วก็เขียนแล้วก็สำนักวิชาการสวทเขียนวิชาภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ให้องค์การค้าผลิตองค์การค้ามีหน้าที่คานอำนาจราคาหนังสือไม่ให้หนังสือมีราคาแพงแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย ได้หนังสือ8กลุ่มสาระพร้อมแบบฝึกหัดเป็นไปตามงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้แต่เผอิญว่ามาวันนี้ที่เรามาร้องเรียนเพราะว่าหนังสือที่เขียนจากสสวทเนี่ย มีราคาสูงเพิ่มขึ้นประมาณ 70% 70% หมายความว่าผมยกตัวอย่างคณิตศาสตร์ของป .1 ใน1ปีเนี่ยจะสังเกต ของสสวทเนี่ยจะราคา145 123 82 70รวมแล้ว420แต่เวลาเขาไปขายที่ร้านค้าเขาจะได้ให้ส่วนลดโรงเรียนเนี่ย 20% ก็จะเหลือลด84 บาทก็จะเหลือ336 บาทแต่ได้เราได้งบรายหัวป.1 เนี่ย625 บาท625 บาทนั่นหมายความว่าเราจะเหลือเงินอีก289 บาทจะต้องไปซื้อหนังสืออีก7กลุ่มสาระ ซึ่งรัฐเนี่ยมาตั้งหนังสือราคาแพงเกินไปทั้งที่รัฐเนี่ยควรที่จะมาคานอำนาจราคาหนังสือถูกปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐกำลังทำผิด
ครับ
แต่คนที่ผิดมีใครบ้าง ก็ต้องคนที่เป็นบอร์ดสสวทมีใครบ้างก็ตั้งแต่ผู้ทรงคุณวุฒิตั้งแต่ปลัดกระทรวงเลขาสปทเลขาสกอเลขากศนสชเป็นกรรมการบอร์ดโดยตำแหน่งทั้งหมดทำไมไม่ท้วงติงว่าทำไมต้องปล่อยให้สสวทเนี่ยเขียนหนังสือแล้วก็ขายหนังสือในราคาแพงขนาดนี้ แล้วก็มีหนังสือหรือจะมีหนังสือทางราชการหรือจะเป็นการบอกเพราะว่าเป็นบอร์ดเดียวกันใช่ไหมเพราะว่าผอ.สสวทเนี่ย ก็เป็นผู้บริหารหรือเรียกว่า CEO ของสสวทก็น่าจะสามารถคุยกับบอร์ดได้ถูกปะ
ครับ
ขอความร่วมมือให้โรงเรียนในสังกัดสปท สังกัดสชสังกัดกศนสังกัดอุดมศึกษาโรงเรียนสาธิตเนี่ยช่วยซื้อหนังสือ ที่เขียนโดยสสวท วิชาวิทยาศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์แต่ถ้าขอความร่วมมือโรงเรียนก็ต้องเชื่อฟังเมื่อโรงเรียนเชื่อฟังโรงเรียนก็ซื้อหนังสือไปแล้วปรากฏว่าเหลือเงิน289 บาทต้องไปซื้ออีก7กลุ่มสาระ มันก็ผิดวัตถุประสงค์ของงบเรียนฟรี15 ปีที่นักเรียนทุกคนจะต้องได้หนังสือใหม่แกะกล่องนะทุกปี ทุกปีหมายความว่า8กลุ่มสาระบวก8ฝึกหัดอีก3นั่นหมายความว่าตอนนี้ รัฐกำลังทำผิดเราให้ไปตรวจสอบ
ครับ
เราให้ไปลดราคาเขาเรียกคุณกำลังทำผิดหน้าที่นะนี่คุณกลายเป็นเอกชนละคุณไม่ใช่รัฐละถูกไหมฮะคุณไม่ใช่รัฐละถูกไหมฮะ ประเด็นที่2คือณปัจจุบันเนี่ยหลังจากมีการยกเลิกโครงการยืมเรียนไปแล้วเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องได้หนังสือเรียนครบทุกคน11ล้านคนคนละ10 11ถึง15เล่มด้วยกันต่อปีการศึกษากับงบประมาณที่รัฐจัดสรรให้เพียงพอแล้วแต่ปรากฏว่ามีหลายโรงเรียนประมาณ 30% ด้วยกัน ยังทำหนังสือเนี่ยเวลาเอาหนังสือปีที่แล้วอ่ะที่ปั๊มแล้วก็เขียนว่าหนังสือยืมเรียน แล้วให้นักเรียนมาลงทะเบียนรับไปแล้วต้องเอามาคืนตอนปิดเทอมคืนเยอะมากเลยคืนผมถามว่าโรงเรียนจะคืนไปทำไมเพราะว่า1คนมี11เล่มแล้วถ้า 3,000 คนเท่าไหร่อ่ะ คูณเข้าไปถูกไหมฮะก็จะกลายเป็นหมื่นเล่มเป็นหมื่นเล่มเนี่ยต้องใช้ห้องจัดเก็บหนังสือ ประมาณ 3-4 โกดังด้วยกัน ผมถามว่าจะเก็บไปทำไม แล้วก็เราไปตรวจสอบพบว่า ร้านค้าหนังสือเวลาประมูลหนังสือกับที่โรงเรียนเนี่ยสมมติโรงเรียนนี้ได้งบประมาณ 1,500,000 บาท กับนักเรียนประมาณ 2,000 กว่าคน 2,000 กว่าคนปรากฏว่าหนังสือใหม่ได้ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งก็คือหนังสือเก่า นั่นหมายความว่าเด็กนักเรียนก็ไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ป่ะผู้ปกครองก็โอเคในเมื่อโรงเรียนก็ให้เรามาก็บุญโขแล้วถ้าหนังสือไม่ครบหนังสือมันเก่าเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ ก็เลยเป็นปิดปากเพราะว่าเป็นเยาวชนก็กลัวว่าเดี๋ยวเกรดจะมีปัญหาคุณครูก็อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของผอ.จะมีปัญหา ก็ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าเวียนเทียนหนังสือคล้ายๆกับโครงการรับจำนำข้าวใช่ไหมฮะจำนำข้าวคือจำนำข้าวปี54มาขายปี55เป็นข้าวเก่าเนี่ยฮะราคาตกใช่ป่ะแล้วเอาข้าวเก่ามาเวียนเป็นจำนำข้าวปี56ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็รับเงินไป 15,000 อันนี้คล้ายๆกัน เอาหนังสือเก่าที่ได้รับการคืนจากเด็กโดยผิดกฎหมาย เอามาเวียนเอามาใช้ในปีใหม่แต่เราได้รับจัดสรรงบประมาณไปเต็มอัตราศึกซื้อเต็มแต่รับหนังสือใหม่แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งคือคอร์รัปชันไงแล้วเบ็ดเสร็จประมาณปีหนึ่งร่วม 2,000 ล้าน ต่อปีนะแล้วเป็นมาหลายปีแล้ว เพียงแต่ว่าปีนี้ ที่ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเนี่ยกล้าที่จะมาเปิดเผยเพราะว่า ท่านประยุทธ์เนี่ยเขาเชื่อมั่นพลเอกประยุทธ์เพราะพลเอกประยุทธ์ฟันแน่ทุกคนไม่มีเหลือเขาก็เลยกล้าที่จะมาร้องเรียนกับ ภาคีข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันรอกล้าร้องเรียนผ่านภาคีข่ายธรรมาภิบาลแห่งชาติกล้าร้องเรียนมายังกลุ่มไทยศรีวิไล แล้วคราวนี้คนที่ร้องเรียนเป็นนักเรียน ก็พี่ก็ให้ ID Line ไปแล้วว่า ID Line เนี่ยตอนนี้สมมุติถ้านักเรียนปีการศึกษา61เนี่ยนักเรียนคนไหน11ล้านคนที่ได้หนังสือไม่ครบแล้วไม่ใหม่เนี่ยให้ร้องเรียนมาผ่าน ID Line พี่ได้เลยคือ aj.tie007 หรือเรียกว่าพี่เต้ก็ได้นะหรือเรียกอาจารย์เต้ก็ได้ร้องเรียนมาแล้วเราจะ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าเด็กนักเรียนเนี่ยแต่โรงเรียนได้หนังสือใหม่ครบทุกคนไหมเพราะนี่คือการคอร์รัปชันสมองเด็กเด็กทุกคนเนี่ยเวลาเขาเรียนจบไปใช่ป่ะ เขาก็เห็นว่าปั๊มไอ้หนังสือยืมเรียนเนี่ยทั้งที่กฎหมายไม่ได้ให้คืน แต่โรงเรียนก็ยังทำ นักเรียนก็ต้องการเอาหนังสือเนี่ยไปเก็บไว้เพราะว่าเป็นอนุสรณ์ เวลาสมมติถ้าเรียนจบม.6 แล้วไปเรียนต่อปริญญาตรีมันก็ยังต้องใช้เนื้อหาเก่าถูกไหมบางทีทำงานแล้วยังต้องใช้เนื้อหาบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเขาต้องการเก็บไว้ปรากฏว่าเขาจะต้องเอาเงินส่วนตัวขอผู้ปกครองเนี่ยไปซื้อที่ร้านค้าหนังสือเพื่อเอาหนังสือมาคืนโรงเรียน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นการคอร์รัปชันเงินค่าหนังสือนักเรียนซึ่งมีจำนวนมากก็อยากให้พลเอกประยุทธ์กำชับกระทรวงศึกษาธิการ ให้ช่วยเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างเพื่อทำให้ปีนี้เริ่มต้นเป็นปีแรกที่เด็กนักเรียน11ล้านคนจะต้องได้หนังสือใหม่ครบทุกคนแล้วครบทุกเล่มครบ8กลุ่มสาระแล้วในส่วนของสสวท.ก็ต้องไปปรับลดราคาค่าหนังสือซะเพราะว่าตัวเองเป็นรัฐไม่ใช่เอกชน รัฐมีหน้าที่คานอำนาจตลาดให้ตลาดเนี่ยไม่ราคาสูงเกินไปอันนี้รัฐทำตัวเป็นเอกชน เพราะฉะนั้นต้องไปปรับเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ของตนเองอันนี้เป็นการทุจริตคอร์รัปชันอย่างหนึ่งซึ่งเรายอมไม่ได้ เราก็เลยมายื่นหนังสือนายกรัฐมนตรีภายในวันนี้
ครับจากการยื่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับในวันนี้
ก็โอเคก็คือตอนนี้เรื่องร้องเรียนเรื่องข้อมูลเนี่ยว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยยังเก็บหนังสือจำนวนมากอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะอยากเก็บเพราะเก็บเป็นการคอร์รัปชันเพราะว่า หนังสือเนี่ยเป็นทรัพย์สินของเด็กทำไมเป็นทรัพย์สินของเด็กเพราะว่าผู้ปกครองจ่ายภาษีแวตจ่ายภาษีบุคคลธรรมดา รัฐมีหน้าที่จัดสรรสวัสดิการขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต้องฟรี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมาเอาทรัพย์สมบัติของนักเรียนทรัพย์สมบัติของผู้ปกครองไปเป็นทรัพย์สมบัติของโรงเรียนเอามาขายต่อไม่ได้มันคือการเวียนเทียนหนังสือ
ครับ
มันคือการคอร์รัปชันเหมือนจำนำข้าวเลย
ครับเรื่องนี้อยากจะฝากให้ทางผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่ดูอยู่ทางบ้านอีกยังไงบ้าง
ครับ ก็คือ ผู้ปกครอง22 ล้านคนนักเรียนเนี่ยประมาณ11 ล้านคนเนี่ยถ้าดูรายการเนี่ยผ่านข่าวชัดประเด็นจริงผ่านไบทีวีหรือผ่านสื่อสารมวลชนอื่นๆเนี่ย ถ้าเห็นว่าตอนนี้ต้องกล้าแล้วพลเอกประยุทธ์แกโอเคแล้ว
ครับ
ต้องกล้าเพราะฉะนั้นถ้าร้องเรียนมายังสำนักนายกไม่ได้ก็ร้องเรียนผ่าน ID Line พี่ aj.tie007
ครับ
ร้องเรียนได้ทุกคนแล้วก็พี่จะไปแก้ไขให้ทุกคนได้หนังสือเรียนฟรี11 เล่มใหม่ครบทุกคนภายในปีนี้ปี61 แล้วทุกคนจะไม่มีทางได้หนังสือเก่าเพราะว่างบนี้เป็นงบของทุกคน
ครับ
ทุกคนมีสิทธิ์เพราะเป็นทรัพย์สินของทุกคนแล้ว ครับ
ครับผม
สงกรานต์มหากุศลผ้าป่าสามัคคีบ้านห้วย เมื่อวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน 2561 ที่ผ่านมา ชาวบ้านห้วยหมู่ที่ 1 และหมู่ 12 ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ และพื้นที่ใกล้เคียง เขาร่วมแห่ผ้าป่าสามัคคี จากคณะลูกหลานชาวบ้านห้วย ที่ไปประกอบกิจการทำงานในต่างถิ่น ได้สำนึกรักถึงบ้านเกิด จึงได้รวมตัวกันจัดทำผ้าป่าสามัคคี เพื่อนำเงินไปบูรณะวัดสุคันธวารี อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ชาวชุมชนมากว่า 200 ปี การจัดงานผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้ ฝ่ายพระภิกษุสงฆ์มีหลวงปู่สาพระลูกวัด เป็นผู้ดำเนินการและประสานงานภายในงานดังกล่าว ในการต้อนรับผ้าป่าสามัคคี มีการจัดงานฟ้อนรำจากโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านห้วย โดยการนำของ คุณแม่ครูรำดวนมั่นคง เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุในชุมชนได้มีกิจกรรมร่วมกัน และสืบสานประเพณีวัฒนธรรม หลังจากถวายผ้าป่าสามัคคีเป็นที่เรียบร้อย ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญ ทำการผูกข้อไม้ข้อมือให้แก่บุตรหลาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตเนื่องในปีใหม่ไทยสงกรานต์ 2561 ต่อไป
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Audio Jungle. Audio Jungle.